กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้สนับสนุนการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร น้ำคือชีวิต มาเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน ในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล หรือขาดแคลนน้ำ ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขึ้นมาสนองงานในรูปแบบ น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่และการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล ส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้จัดหาแหล่งน้ำบาดาลและวางระบบกระจายน้ำเพื่อสนับสนุนโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา จำนวน 2 พื้นที่ ได้แก่ บริเวณโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และบริเวณโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน คือ ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาเดิม และขอรับจัดสรรงบประมาณตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล ส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผลการดำเนินงานโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ดำเนินการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาเดิม ดังนี้ 1. เป่าล้างบ่อบาดาลจำนวน 1 บ่อ 2. เปลี่ยนเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ำขนาด 1 แรงม้า 3. ซ่อมแซมหอถังเหล็กเก็บน้ำขนาดความจุ 12 ลูกบาศก์เมตร 4. ซ่อมแซมถังกรองสนิมเหล็ก 5. วางท่อกระจายน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้ว ผลการดำเนินงานโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ดำเนินการสำรวจออกแบบ และเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล ส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 การดำเนินงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำให้พื้นที่โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตร และสำหรับอุปโภคบริโภคในบ้านพักของกำลังพลเพียงพอตลอดทั้งปี